กาสเดินที่นี่แล้วฆ่าดำก้อนนี้ทั้งหมด หมากขาวโอ้โหหมากขาวถ้าอ่านหมากได้นี่ตรงนี้ตายหมดนี่ ต้องเรียกเขาเป็นอาจารย์แล้วเนี่ย เป็นผู้หญิงที่อายุน้อยมากๆแล้วก็เทพจริงๆแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเก่งขนาดนั้นได้เนี่ยนี่ต่อไปเป็นระดับท็อปของโลกแน่นอนน้องผู้หญิงคนนี้คุณจำไว้เลยนะต่อไปเป็นอันดับหนึ่งของโลกแน่นอนครับ อีกไม่เกิน1 ปีเนี้ยเขาจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกสำหรับผู้หญิงนะเขาจะเป็นผู้หญิงที่เก่งสุดในโลก ไม่เชื่อคอยดู เอามาดูกันต่อ
저 그래프가 나오는 겁니다. 숫자가 지금 나옵니다.
หมากขาวฆ่าจริงๆครับหมากขาวจะฆ่าก้อนนี้ทั้งหมดเลยจริงๆไม่รู้ยังไงเดี๋ยวมาดูถ้าฆ่าไม่ได้เขาก็ไม่ขาดทุนครับตอนนี้ขาวนำไป3 แต้มครึ่งแล้วครับ ขาวแต้มนำไป3 แต้มครึ่งแล้ว หมากดำ
이런 데를
กุมขมับปวดหัวแล้วตอนนี้
치면 보고 이런 식으로 두게 되면 어느 정도 해결이 되거든요.
ขอขยับไปเนาะ หมากขาวไม่ฆ่านะครับฆ่าไม่ได้แล้ว
น่า ปลาไม้ยังไม่ได้ล้างเลย
นะครับแล้วก็ มาเดินให้ตัวเองหนีเอาชีวิตตรงนี้รอดวิ่งออกไปนะครับวิ่งออกไปข้างนอก
อะไรยังไม่ได้กิน
แล้วแต่ว่า งานด่วนมาก่อนงานใหญ่ก็พยายามวิ่งออกไปนะครับดำแนวคิดก็คือ
มัน กูไม่ใช้ทำไมอ่ะ
ดำตรงนี้ถอยรอด2ห่อแล้วก็พยายาม
แต่เอาเนี้ยไม่
ล่อหลอกขาววิ่งออกมาเพื่อจะโจมตีหมากขาวซ้ายมือตรงนี้นะครับ
버리는 게
네.
ขาวยอมให้กินนะ
고수가 되려면
เนี่ยสังเกตเห็นไหมถ้าเป็นเราเราจะไม่ยอมให้กินหรือไม่ยอมทำอะไรคือต้องเดินตรงนี้แน่นอนแต่หมากขาวไม่ หมากขาวเนี่ยสาย fighting แท้ true เลยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเอาความแข็งแรงตัวเองเนี่ยเขามีความแข็งแรงก้อนนี้ ความแข็งแรงของเขาเนี่ยคือก้อนนี้ แล้วเขาจะเอาความแข็งแรงตัวเองเนี่ยมาโอบล้อมก้อนนี้ เนี่ยแล้วตรงนี้เขาทิ้งไว้ก่อนเพราะอะไรเพราะเขายังเดินจุด33ตรงนี้เขายังรอดชีวิตได้ครับเขายังไม่ตายเขายอมเขี่ยหนึ่งมือเพื่อที่จะมาโอบล้อมก้อนนี้ โอ้สนุกมาก มาดูกันต่อเกิดอะไรขึ้นขออนุญาตไปเร็วๆเนาะ
면 버리 는 걸 잘 거의 사다리
เผลอเร็วโฆษณาเลยนะครับ
หลายคนมักจะคิดนะครับว่าการติดตั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยจะต้องเข้าหน้าจอ setup ติดตั้งค่า
มาดูกันต่อ
이 부 분이 붙어 있어요?
들여다보는 자리가 되게 신경이 쓰였는데
네.
그런 것들
ขยับไปเลยนะ
당하는 것 같습니다.
เห็นไหมหมากขาวก้อนนี้กลายเป็นเมื่อกี้แทนที่จะตายกลายเป็นว่าฉันรอดและฉันมีบ้านด้วย รอดมีบ้านไม่พอ นางทำโจทย์มาเยอะนางกินตรงนี้ไปแล้ว3 เม็ดนี้รอดแล้วด้วย กินด้วยรอดด้วยเห็นไหมแล้วกลายเป็นดำเนี่ยแตกขาดสะบั้นไปหมดเลยครับเฮ้ยเด็กคนนี้เก่งมากนะเนี่ยเก่งมากจริงปกติผู้หญิงจะชนะโปรผู้หญิงส่วนใหญ่แล้วจะ กับโปรผู้ชายจะดีกว่านิดนึงแล้วกันใช้คำว่าดีกว่านิดนึง โอ้โหดจริงอ่ะ ไม่รู้แล้วเป็นยังไง สู้กันแหลกลานเลยคราวนี้ ขอขยับไปเลยแล้วกัน
둬서 흐름을 타겠다라는 거죠.
ไม่รู้ใครตาย แล้ว
예.
ปรากฏว่าหมากขาวก้อนนี้นะครับ รอดชีวิตนะครับ โดยที่กินหมากดำตรงนี้ แล้วก็รอดชีวิตทะลุออกไปข้างนอกเต็มไปหมด หมากขาวกลับมาตรงนี้อีก ตอนนี้หมากขาวนำไป7แต้มครึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมสู้สู้สู้กันไปไปมามาหมากขาวแต้มนำเฉยเลย ทั้งที่ตอนแรกยอมให้เขากินทั้งแถบเลยนะ เห็นไหม ยอมให้กินทั้งแถบเลย มาดูต่อนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอไปยาวๆ สู้กันพัวพันออกมา ขอไปจบเกมเลยแล้วกัน
쪽을 파고들어서
เชียร์น้องผู้หญิงนะ
여기가 끊어져 있다라고 보면은
มาดูถึงตรง
시작 같은
มาดูตรงนี้ ถึงตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้หมากขาวตรงนี้รอดชีวิตตรงนี้ หมากดำมีรอดกินตรงนี้ หมากดำทะลุมาตรงนี้นะครับ จากค่าจะตัดหมากขาวชิ้นนี้นะครับ ชิ้นด้านบนกับตรงนี้ให้ขาดจากกันนะครับ โอ้เฮ้ยอันตรายนะเนี่ย น้องจะรอดไหมเนี่ย โอ้ดูทรงแล้วขาวก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ขาวนำ7แต้มครึ่ง เขาบอก win rate หลังจากนี้เนี่ยขาวไม่น่าจะแพ้ละ ถ้าขาวเดินไม่ผิดนะ แต่ว่าเขาบอกว่าหมากดำเม็ดนี้เป็นเซนเต้ คือเดินเม็ดนี้แล้วเนี่ย ถ้าหมากขาวเดินปิดตรงนี้เนาะ หมากดำจะเดินเชื่อมหมากตรงนี้แล้วจะฆ่าขาวก้อนนี้ทั้งหมดนะครับ หรือถ้าไม่ฆ่าขาวก้อนนี้ ขาวก้อนนี้ก็จะสร้างห้องได้ไหม ไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกัน ไปดูจบเลยแล้วกัน
희망을
รอดไหม
충분하다라고 보고 있고요.
มาดูรอดไหมครับ อ้าวหมากขาวก้อนนี้ยังไม่รอดครับ ออกมาขาวกินตรงนี้ไปแล้ว เห็นไหม อยู่ดีๆเอาความแข็งแรงมากินชาวบ้านเขาเนี่ย อันนี้ขี้โกงมากเลยเนี่ย ไม่รู้เขาแพ้หรือเขาชนะ แต่ว่าเอาความแข็งแรงมากินได้นี่ถือว่าเก่งมาก เขาบอกตอนนี้ขาวนำ27แต้มครับ เล่นไปเล่นมาขาวนำ27แต้มเฉยเลย ไม่รู้แล้วใครตายแล้ว
잡을 생각이
것들을 다 사용하는 게 팻감이에요.
ขาวชนะแล้วนี่รู้จักว่าขาวน่าจะชนะแล้ว ไม่พลาดแล้ว โอ้ขาวชนะแล้วแหละ ขาวชนะแล้วแหละ จบน่าจะจบแล้วมั้งเขายอมแพ้แล้วมั้ง
여기서는 정말 항복 선언해야 하지 않나 하는 생각이 드네요.
เอาตรงนี้เป็นโค้กแต่เป็นโค้กอะไรโค้กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
자, 표정과 손짓에서 지금의 상황을 확실히 알 수 있습니다.
หมดเวลาแล้ว ใกล้จะยอมแล้วจากว่าไม่น่าไหวแล้วแพ้เวลาแน่8 7 6 5 4 3
네,
ยอมแล้วครับ
됐습니다.
ยอมแล้ว ยอมเลย ไม่ไหวนะ คือตรงนี้กลายเป็นโค้กอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่า โอ้โห เราดูดีๆนะเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า เราเห็นก้อนนี้ไหมครับเนี่ย
อะไรคะ
โอ้โห นี่นางโหดเกินไปปะเนี่ย นี่กินหมดเลยเนี่ย แทนที่จะโอ้โห เอ๊ะ กินปะเนี่ยยังนี่รอดนี่รอดตรงนี้ตรงนี้รอดนี่รอดได้ ถูกไหมตรงนี้รอดได้รอดได้แล้วนี่เชื่อมเดินปิดอ่ะรอดได้รอดได้เปล่า เชื่อมอัตลิเชื่อมอัตลิเชื่อมอ๋อรอดได้ตรงนี้รอดได้ โอ้โหนึกว่านางจะกินไม่ใช่นะ แต่แต้มดำสังเกตครับดำแต้มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต้มไม่น่าพอนะครับก็เขาก็ยอมแพ้ไปเนาะ กระดานนี้ก็โอ้สนุกมากถ้าเราดูตั้งแต่ต้นเกมคงคิดว่าไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาได้อะ จากการที่หมากขาวอยู่ดีๆจะรอดเนี่ย
중앙 쪽으 로 선 겁니까?
เห็นไหมโปรเขาเล่นเสร็จปุ๊บเขาจำย้อนเกมกลับมาแล้วเขาจำได้ทุกเม็ดเลยนะ คือเขาจำได้มากกว่าเราเราอาจจะต้องเรียงตั้งแต่เม็ดแรกจนเม็ดสุดท้ายใช่ไหมแต่ว่าลำดับหมากเขาหยิบโกยโกยโกยหยิบออกแล้วเขาจำได้หมดเลย
이때는 이미 조금 기울었 을 거 아닌 가요?
เนี่ยหยิบออกเขาจำได้เลยตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเขาหยิบออกเขาจำได้เลย
네, 진행이 기울기는 했지만 뭐 이 부분에 좀 아쉬움이 남는 것 같
네.
เขารีเกมกลับมาโอ้สนุกมากนะครับ
네요.
ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมโปรนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวลิงก์ส่งให้ดูภายหลังนะครับ เอาสนุกจริงๆนะครับก็มาถึงเวลาของเราแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะจับคู่เล่นกันนะครับ